สวัสดีครับ กระผมชื่อนายสุรนาทีเกงเกษร นักศึกษาชั้นปีที่2 สาขารัฐศาสตร์ วิทยาลัยบริหารศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยแม่โจ้ จังหวัดเชียงใหม่ครับ วันนี้ผมจะมาขับร้องในผลงานเพลงช้าๆ ของคุณสอนคีรีศรีประจวบ ในบทเพลงมนต์รักแม่กลอง และในผลงานเพลงเร็วของคุณก๊อตจักรพันธ์ ในบทเพลงพี่ไม่มีแฟนครับ เชิญรับฟังได้แล้วครับ เจื่อยแจ้วแววเสียงสำเนียงขับร้อง ดังเพลงมนต์รักแม่กลอง ล่องลอยพริ้วหวานสานมา กล่อมสาวงามบ้านอัมพวา มนต์รักแม่กลองแววมา เหมือนสายธาราแม่กลองรำพัน พี่ต้องจากลาขวัญตานิ่มน้อง ไม่ลืมลาสาวแม่กลอง ต้องครวญหวนมาสักวัน กลิ่นเนื้อนางไม่จางสัมพันธ์ เราสองล่องเรือร่วมกัน ร้องเพลงชมจันทร์ลุ่มน้ำแม่ กลอง ไม่ลืมน้ำใจไมตรี สาวงามบ้านบางคนที่เอื้ออารีเรียกร้อง ให้ดื่มน้ำตาลพร้อมกับยิ้มหวานของนวลละออง ก่อนลาจากสาวแม่กลอง เราร่วมปิดทองงานวัดบ้านแหลม เจื่อยแจ้วแววเสียงสำเนียงขับร้อง คร่ำครวญลาสาวแม่กลอง ล่องลอยเมื่อคืนข้างแรม กรุ่นหอมไอทะเลเคล้าแก้ม มนรักแม่กลองแทรกแซม คิดถึงพวงแก้มนวลสาวแม่ กลอง โอ้แม่คุณคนงาม พี่ขอถามคนงามสามวัย ว่าสี่ห้องดวงใจมีใครมาจับจองหรือยัง หากว่ายังไม่มี เห็นที่พี่พอจะมีทาง แต่พี่จนกลัวจัง กลัวน้องนางเจ้าจะไม่ต้องการ พี่ไม่เคยมีแฟน หากว่าแม้นเจ้าไม่เชื่อพี่ ก็ผ่าใจพี่ดูสิ พี่ยอมพลีชีวิตให้เป็นเดิมพัน แต่ถ้าพี่ตายไป แล้วใครเขาจะเฝ้าคุ้มกัน หากมีคนคอยระราน คิดดูมีพี่อยู่ปลอดภัย พี่อยู่เดียวเปลี่ยวใจ พี่ยังไรคนมาเป็นแฟน ถ้าได้เธอเกี่ยวแขนเที่ยวโชว์แม้จะโกเนื้อใคร เมื่อยามร้อนยามหนาว หรือคราวพี่เจ็บป่วยไข้ ไม่อาจทนร้อนใจ เพราะเธอเฝ้าปรนเปรอปลอบใจ พี่ไม่เคยมีเมีย ไม่เคยเสียความบริสุทธิ์ ไม่ได้พูดหลอกอำให้ชมงามน้องเจ้าตรมใจตาย โปรดเมตตาสงสาร ให้ทานรักพี่เธอชื่นใจ จะได้บุญมากมาย เพราะพี่ยังไม่เคยมีเมีย